เมย์ บัณฑิตาตกใจน้ำท่วมบ้านที่ชัยภูมิ กลับไปถ่ายละครไม่ได้ หวั่นน้ำทะลักห่วงพ่อยายป่วยนอนติดเตียง เดือดร้อนกันทั่วหน้าจากสถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดซึ่งมีคนในวงการบันเทิง อย่างนักแสดงสาวเมย์ บัณฑิตาฐานวิเศษ ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำท่วมที่บ้านเกิดจังหวัดชัยภูมิเช่นกัน โดยตอนนี้น้ำที่ท่วมมิดถนนหน้าบ้านจนเกือบทะลักเข้าตัวบ้านแล้วทำให้เจ้าตัวกังวลใจไม่น้อย เพราะที่บ้านมีคุณพ่อกับยายเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงอยู่ ล่าสุดสาวเมย์ก็เลยอาสามาช่วยแจกอาหารน้ำแก่เพื่อนๆบ้านที่อยู่ในย่านนี้ พร้อมโพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ตกใจมากเพราะน้ำขึ้นเร็ว เนื่องจากฝนตกลงมาอย่างหนัก ตอนนี้น้ำท่วมจนมิดถนนหน้าบ้าน แต่ยังไม่เข้าตัวบ้าน ซึ่งก็กังวลอยู่เพราะถ้าน้ำไม่ลดและน้ำในบึงหน้าบ้านขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเข้ามาตัวบ้านได้ ก็เลยเตรียมการไว้ด้วยการทยอยยกของขึ้นไว้ที่สูง และเตรียมตัวอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัย เพราะที่บ้านมีคุณยายและคุณพ่อที่เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง การเดินทางค่อนข้างลำบาก เพราะรถเล็กออกไม่ได้ ต้องใช้รถลุยน้ำได้ออกไปซื้ออาหาร แต่ตอนนี้อาหารก็ค่อนข้างขาดแคลน เพราะถนนในตัวจังหวัดก็เจอปัญหาน้ำท่วม ตอนนี้ช่วยอะไรได้ก็พยายามช่วยกันค่ะ เมย์กับพี่ๆก็เอาของที่พอหาซื้อได้ไปให้ประชาชนที่เดือดร้อน ช่วยคนที่หนักๆก่อน และได้ประสานกับทีมหน่วยกู้ภัยที่รู้จักกันนำข้าวของจำเป็นมาช่วยเพิ่มค่ะ ส่วนตัวเองตอนนี้ก็ยังเดินทางกลับไปถ่ายละครที่กรุงเทพไม่ได้ เนื่องจากถนนห่างไปสองกิโลเมตรจากตัวบ้านถูกตัดขาดทำให้เดินทางออกไปไม่ได้ เมย์ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดอื่นๆที่กำลังเผชิญกับวิกฤตนี้ และก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วยนะคะ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันแสดงความเป็นห่วง และขอให้ครอบครัวของสาวเมย์นั้นปลอดภัยทุกคน